สวัสดีค่ะ อยู่กับแนทนะคะ ที่ร้าน Siam TPL Maxshop ค่ะ แล้ววันนี้แนทมากับ Ford Ranger ค่ะ แต่ไม่ Raptor นะ วันนี้ค่ะ คันนี้นะคะมาทำการติดตั้งโช้คเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นโช้คในแบรนด์ Profender ค่ะ แต่จะเป็นรุ่นไหน ลองเดาดู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ Profender จะเป็นรุ่น Monotube ปรับ แปด ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Monotube ปรับได้ แปด ระดับนะคะ อันนี้จะเป็นโช้คด้านหน้านะคะ และตัวนี้จะเป็นโช้คด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมี sub tank sub tank เขาจะเป็นสีแดงสวยสดใสนะคะ Profender แบบนี้ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนแบบนี้ และตรงที่ปรับนะคะ อันนี้ด้านหน้าก็คือปรับได้ที่ตัวนี้เลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ strut นะคะ สามารถปรับยกขึ้นได้เลยนะคะ จะอยู่ที่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นด้านหลังค่ะ ส่วนโช้คด้านหลังนะคะ เนื้ออลูมิเนียมสวยงามค่ะ มีตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ครีบระบายความร้อนเช่นเคยนะคะ เช่นเดิมนะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับ จะเอา feeling ความหนึบ หนึบหนึบหน่อยก็ได้ หรือจะเอาความนุ่มนวลก็ได้ตัวนี้ปรับได้ถึง แปด ระดับด้วยกันเลยนะคะ และคันนี้ค่ะเขาได้มีการเปลี่ยนตัวล้อยางมาแล้ว ตัวนี้จากแบรนด์เลนโซนะคะ จะเป็นล้อ Flow Forming นะคะร้อยกับยางสุดเทพค่ะโตโย เอส ที สาม นะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ Made in Japan ใส่ยางแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าเป็นคนที่คนขับนะคะ ไม่เบาแน่นอน
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เจออะไรก็ไปหมดแน่นอนรีดน้ำดียางสปอร์ตขนาดนี้ยางเทพค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันค่ะ แล้วลอง test กันค่ะว่า feeling จะดีอย่างที่ตั้งใจอย่างที่คาดหวัง expect ไว้หรือเปล่านะคะ รอติดตามชมค่ะตอนนี้นะคะทำการติดตั้งโช้คเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอง test feeling รถกันนะคะว่าใส่โช้ค Profender Monotube ปรับ แปด ไปแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งหน้าหลัง feeling จะเป็นยังไงจะตรงใจที่ชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้ปรับระดับไว้นะคะ ปรับความนุ่มหนึบไว้ที่ระดับ สาม ทั้งหน้าและหลังนะคะแต่จะให้ลองให้ลูกค้าลอง test ดูว่าระดับนี้เป็นที่พึงพอใจแล้วหรือยัง
พี่เราปรับอะไร ผมไหมโอเค เดี๋ยวลอง
ตอนนี้ได้มีการปรับระดับนะคะจากเลเวลสามทางหน้าหลังนะคะ กลายเป็นเลเวลห้าด้านหน้าเป็นห้าด้านหลังเป็นสามนะคะ ตอนนี้ลูกค้า test เองแล้วทดสอบ feeling เลย ใช้ความเร็วแบบช้าๆ รู้สึกถึงความต่างอะไรบ้างไหมคะตอนนี้
ต่างครับ มันก็ความย้วยมันลดลงเยอะเลยครับ
ความย้วยลดลงเยอะ จากทางนี้ไปจะได้ใช้ความเร็ว เดี๋ยวลองเร่งขึ้นสะพานดูได้เลย ขอให้รถไม่ติด <laughs> จะได้ใช้ความเร็วดูได้ เราจะได้ปรับกันเลย ข้างหน้าเนี่ยว่าโอเคแล้วนะ แน่นๆหนึบๆดิ
ได้ครับ อ๋อโอเคแล้ว
โอเค จำคอสะพานนะคะ
โอเคจำคอสะพานให้ดีดีขึ้น นิ่ง
ดี
นิ่งขึ้นไม่ไม่ย้วยแบบอันนี้เหมือนตอนเก่าเลย
หนึบขึ้นเยอะ ถ้า
ใช่ครับ
ช่วงถ้าช่วงจำคอสะพานจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน
ใช่
เดี๋ยวใช้ความเร็ว ตอนนี้ร้อยสี่
อืมนิ่มนะ นิ่งนิ่งมันจะนิ่งนิ่งขึ้นครับในตอนจังหวะขึ้นขึ้นเมื่อกี้นะ
แน่นขึ้นเยอะ
อืมพอรู้สึกความแน่น
แต่จริงๆเดิมมาโช้คมันตัวนิดเดียว แล้วก็คันนี้คือโช้คหลังคือเสียแล้ว เลยก็น่าจะรู้สึกว่าต่างเยอะกันพอสมควร โอ้ยโอ้ยไลท์ดิฉันไลท์ไปแล้ว เขาโค้งรอยยี่ไม่มีเบานะจ๊ะตอนนี้ ตรงนี้มันจะมีเป็นแบบเหมือนยาง เป็นเส้นเส้นยางเส้นเส้นอย่างเงี้ย มันก็สะเทือนน้อยลงไหม
อืมแรงแรงซับตอนเมื่อกี้มันเบาลง
เบาลงเนาะ ไม่งั้นปกติตรงนี้มันจะเด้งมาก
ใช่ครับมันจะย้วยมันเหมือนออกกำลังกายในตัวเลย
<laughs> ไส้เคลื่อนอะ
ใช่
ตอนนี้เราก็มาอยู่เส้นถนนคอนกรีตละ
ถ้าคอสะพานว่าแกโอเค feel feeling ตอนตอนการย้วยเวลาลงอ่ะมันจะเห็นชัดเจนหน่อยปกติจะย้วยมันจะเด้งเด้งขึ้นมานิดนึง
และสุดท้ายนะคะ ขอฝากร้านเอาไว้นิดนึงค่ะ ร้านของแนทนะคะ อยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะล้อยางโช้คปรึกษาได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เก้า สอง สอง เก้า ห้า นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย